เลิกงานเข้าบ้านนะครับผม เลิกงานเข้าบ้านกำลังหาอะไรกินอยู่ว่าจะหาอะไรกินดี หาอะไรง่ายๆเลยครับผม ดีกว่าเอาเบาๆท้องหน่อย ผลไม้ดีไหม กระเพาะปลา25 บาท อันนี้ดีกว่า25 บาทนี่รวมยังไงฮะ ฮะ25 บาท โอ้ ทุกคนเห็นไหมครับว่ากระเพาะปลาเมื่อกี้หม้อใหญ่ๆเลยกระทะใหญ่ๆเลยเข้าซอยเลยครับซอยวัดกู้ขึ้นมอเตอร์ไซค์เข้าบ้านละ โอ้โห นี่บรรยากาศก่อนเข้าบ้านครับผมซอยวัดกู้นั่งมอเตอร์ไซค์วินพี่วินนี่แหละครับผมสะดวกสบายไม่ต้องขับรถเองไม่ต้องเหนื่อยกับการขับรถเอง มาแล้วครับผม เป็นร้านเปิดใหม่นะเป็นร้านเปิดใหม่น่ากินมากเลยครับทุกคน25 บาทไม่แพงเลย เป็นกระเพาะปลา มีทั้ง เห็ดมีทั้งไข่นกกระทามีทั้งหน่อไม้ ร้านเปิดใหม่ต้องไปอุดหนุนบ่อยๆแล้วครับผม